ยุคสมัยปัจจุบันคงปฏิเสธกันไม่ได้เลยว่า นวัตกรรมด้านการสื่อสารนั้นก้าวไปอย่างรวดเร็ว และแน่นอนว่าสิ่งที่จะช่วยให้ได้รับข้อมูลข่าวสารได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว ก็คงไม่พ้นเรื่องของการใช้เทคโนโลยี การสื่อสารออนไลน์ และโซเชียลมีเดียนั่นเองค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน จึงได้พัฒนาการให้บริการผ่าน Official Account โดยการสร้างแชทบอทไลน์ที่มีชื่อว่า สสค.ลำพูน Connect เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาติดต่อสามารถเข้าถึงการใช้งานได้ง่ายตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งบริการข้อมูลข่าวสารด้านสถานการณ์แรงงาน กฎหมายแรงงาน การติดตามคำร้องทุกข์ การติดต่อขอรับบริการให้คำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ โดยมีการใช้งานที่ง่ายมากๆ ประหยัดเวลา ลดค่าใช้จ่ายในการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่สำนักงาน ลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 อีกด้วย เราไปทำความรู้จักกับสสค.ลำพูน Connect แค่จิ้มก็เจอเรากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน เพิ่มช่องทางการให้บริการแก่ลูกจ้างนายจ้าง ผ่านแอปพลิเคชัน LINE สสค.ลำพูน Connect การใช้งานเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ โดยการสแกน QR Code หรือค้นหาทาง ID Line พิมพ์ @685ppfsr เพียงแค่นี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ ท่านจะพบกับช่องทางภารกิจเพจ สสค.ลำพูน ความรู้ด้านกฎหมายแรงงาน สาระน่ารู้ กสร YouTube สสค.ลำพูน สำหรับช่องทางติดตามคำร้องถือเป็นช่องทางที่ดีมากๆสำหรับลูกจ้างที่มายื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่ ลองติดตามกันดูนะคะ
กดเลย ช่องทางติดตามคำร้อง รับเราเป็นเพื่อน พิมพ์เลข 13 หลัก แค่นั้นท่านจะทราบผลการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ตามคำร้อง
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ยกระดับประทับใจบริการไว ผ่านแอปสสค.ลำพูน Connect มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลยแอดเลยจ้า
ปัจจุบันช่องทางการติดตามคำร้องของลูกจ้าง เราได้พัฒนาเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับเจ้าหน้าที่ที่รับคำร้อง ด้วยการแจ้งเตือนสถานะการทำงาน การดำเนินงานให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันค่ะ
ระบบติดตามคำร้องได้นำมาพัฒนาให้มีระบบแจ้งเตือนการดำเนินการตามคำร้องสำหรับเจ้าหน้าที่ โดยมีการแจ้งเตือนเข้ามาในกลุ่มไลน์ สสค.ลำพูน ก่อนครบกำหนด 10 วัน และครบกำหนด 30 วัน
ผลการดำเนินงานการใช้แอปพลิเคชัน เจ้าหน้าที่มีการประชาสัมพันธ์ความรู้ข้อมูลข่าวสาร ภารกิจ ผ่านแอปพลิเคชันจำนวน 878 ครั้ง จำนวนลูกจ้าง นายจ้างในสถานประกอบกิจการ ประชาชนทั่วไปเข้าใช้บริการจำนวน 449 คน ลูกจ้างเข้าใช้บริการช่องทางติดตามคำร้องจำนวน 33 เรื่อง 79 คน เป็นจำนวนเงินตามคำร้องทั้งสิ้น 3,818,636 บาท ดำเนินเรื่องเสร็จภายใน 30 วัน จำนวน 79 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 100 ผู้ติดตามเพจสสค.ลำพูน เพิ่มขึ้นจากเดิมจำนวน 195 คน เป็น 467 คน คิดเป็นร้อยละ 239 ยอดผู้ติดตาม YouTube ของสำนักงาน เพิ่มขึ้นจากเดิมจำนวน 18 คน เป็น 63 คน คิดเป็นร้อยละ 350 ผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจในการให้บริการเพิ่มมากขึ้น จากการประเมินความพึงพอใจในการใช้บริการของสำนักงานจำนวน 104 คน คะแนนความพึงพอใจมากที่สุดจากภาพรวมร้อยละ 99.58 เมื่อเทียบกับปี 2563 จำนวน 75 คน คะแนนความพึงพอใจมากที่สุดจากภาพรวมร้อยละ 98.53 ประโยชน์ที่ประชาชนและผู้รับบริการได้รับการบริการเชิงประจักษ์มีดังนี้ 1. ลูกจ้าง นายจ้างในสถานประกอบกิจการ หรือประชาชนทั่วไป ได้รับการบริการที่สะดวกสบาย รวดเร็ว สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา 2. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาติดต่อขอรับบริการ 3. ลูกจ้างที่ยื่นคำร้องสามารถตรวจสอบผลการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลา 4. ผู้ใช้บริการได้รับการบริการอย่างทั่วถึง เข้าถึงเจ้าหน้าที่ได้ง่าย 5. ประหยัดงบประมาณ ลดค่าใช้จ่ายในการทำสื่อประชาสัมพันธ์ของสำนักงาน 6. เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินงานแล้วเสร็จภายใน 30 วัน สร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน